สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวพามารีวิวครับผม ตอนค่ำๆครับ พอดีเพิ่งกลับมาฮอดนะครับผม นะครับ กลับมาฮอดนะครับ พอดีให้ช่างเพิ่นประกอบรถไว้ครับผมนะครับ เตรียมส่งมอบลูกค้ามื้ออื่นเช้านะครับผมนะครับ คันนี้ครับผมลูกค้าดาวน์อยู่ที่ 38% ครับผมนะครับ บ่ต้องใช้คนค้ำเหมือนกันนะครับ นะครับ รับรถอยู่ที่นะครับผม 250,000 บาทนะครับผม รับรถอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ บ่ต้องมีคนค้ำครับผมนะครับ 35% ขึ้นไปบ่ต้องมีคนค้ำนะครับ คันนี้นะครับผมอุปกรณ์ครบชุดครับ มีใบมีดด้านหน้าครับผมนะครับ ผานพรวนห้านะครับของ CMT นะครับ แล้วก็จอบหมุนนะครับเมตร 80นะครับของจอเจริญนะครับผมนะครับ ลูกค้าอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับคันนี้นะครับ นะครับ ลูกค้าดาวน์อยู่ที่ 250,000 บาทนะครับผมนะครับ หลายคนสงสัยครับว่าผ่อนปีละเท่าใดนะครับผมนะครับ 35% 25% ขึ้นไปนี่นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้ง 5 และก็ 6 ปีนะครับ แต่ว่านะครับเจ้าของรถคันนี้นะครับผมเพิ่นเลือกที่จะผ่อนที่ 5 ปีนะครับ ดาวน์อยู่ 38% นะครับ นะครับ มื้อรับรถครับผมนะครับจ่ายอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ เซลบิ๊กนะครับฟรีใบมีดด้านหน้าให้นะครับ เป็นลูกค้าเลือกเป็นยี่ห้อของทีทีเฟิร์สนะครับผมทีทีเฟิร์สนะครับฟรีหน้ากากนะครับการ์ดข้างของนาซาให้ครับผมนะครับงามๆเลยนะครับ มันก็อาจจะมืดๆแหน่จักหน่อยหนึ่งครับผมนะครับถ้าบ่เห็นก็ขออภัยนะครับผมนะครับหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับเป็นหลังคาใหญ่ครับผมนะครับไฟสปอตไลท์ LED นะครับไฟลีซิ่งครับผมสีฟ้าๆนะครับผมให้เลยนะครับ เวทนะครับเพชรเป็นสีดำนะครับลูกค้าต้องการสีดำนะครับพัดลมติดหลังคาติดให้ครับนี่นะครับบ่ฮู้ว่าสิเห็นกันบ่นะครับมันอาจสิมืดๆแหน่จักหน่อยหนึงนะครับผมมืดๆแหน่จักหน่อยหนึงนะครับนี่นะครับบ่เป็นหยังครับถ้าบ่ชัดเจนเดี๋ยวกลับไปเบิ่งพร้อมกันมื้ออื่นเช้าก็ได้นะครับผมแต่มื้อนี้เดี๋ยวเซลบิ๊กอยากถ่ายให้ลูกค้าเบิ่งนะครับผมนะครับหลายคนสงสัยครับว่ารับรถอยู่250,000ครับผมนะครับผ่อนปีละเท่าไหร่นะครับผมนะครับสำหรับการผ่อนครับผมลูกค้าเลือกผ่อนอยู่ที่5ปีนะครับปีละ99,900นะครับผม81บาทนะครับจำนวน5ปีนะครับงวดย่อย3เดือนจ่าย6,000บาทนะครับผมนี่งามๆเลยครับแต่ว่ายางหลังบ่ได้เปลี่ยนครับยางหลังเป็นยางหลังเดิมนะครับนี่นะครับก็ของแถมก็หลายคือเอาครับผมนะครับของแถมก็อยู่ในรถหมดละนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันมื้ออื่นเช้านะครับนี่นะครับหลังคาเป็นหลังคาใหญ่ครับงามบ่ครับ <coughs> นะครับผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมนะครับคันนี้ครับผมโปรโมชั่นนะครับลูกค้าผมให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับผมระหว่างเงินซอยดาว50,000 บาทนะครับหรือว่าเป็นฟรีอุปกรณ์นะครับผมชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับผมนะครับแต่ว่าลูกค้าเลือกเอาเป็นใบมีดนะครับคือลูกค้าสามารถเลือกได้เลยทั้งผานนะครับหรือว่าใบมีดหรือว่าโรตารี่ก็ได้นะครับชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับ ให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าไปเลยนะครับผมสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับผม นะครับคลิปก่อนก็ได้ลงคลิปไปครับนะครับหลายคนครับผมฟังคลิปบ่จบครับผมนะครับแล้วก็ตัดสินกันเอาเองนะครับผม นะครับเซลบิ๊กก็ได้ย้ำอยู่นะครับผมว่า630,000นะครับเป็นราคาเงินสดนะครับผมนะครับเป็นราคาเงินสด นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นราคาเงินผ่อนกับปกติครับแต่ว่าเซลบิ๊กจะแถมใบมีดด้านหน้าให้นะครับ หรือรับเงินซอยดาวน์นะครับสูงสุด50,000 บาทนะครับอันนี้เซลบิ๊กก็ย้ำตลอดนะครับแต่ว่าลูกค้าส่วนมากเบิ่งบ่จบครับแล้วก็มักการันตีกันเอาเองนะครับ ส่วนมากครับผมถ้าเป็น <laughs> เอาง่ายๆครับแต่เป็นพวกวัยรุ่นนะครับผมที่คนที่มีอายุแน่จะหน่อยหนึงนะครับเพิ่นจะฟังคลิปแล้วก็เพิ่นจะเข้าใจง่ายนะครับแต่ว่า ส่วนมากคนที่เพิ่นอายุหลายๆแน่นะครับใส่คำว่าบางคนนะครับแต่ว่าบางคนอีพอบางคนนะครับเพิ่นฟังเข้าใจเด้นะครับเพิ่นก็ฟังเข้าใจนะครับผม นะครับเซลบิ๊กก็ ไอพูดชัดเจนอยู่นะครับผมย้ำว่าเป็นเงินสดนะครับแต่เป็นราคาเงินสดนี่คือมันได้เปรียบครับผมนะครับในช่วงเดือนตุลานี้นะครับ630,000นะครับก็คือฟรีใบมีดด้านหน้าให้ฟรีผานให้นะครับผม นะครับพร้อมเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่นะครับผม คือ630,000นี่อุปกรณ์ครบชุดนะครับผม630,000 บาทนะครับ ด้ามต่อใบมีดเซลบิกก็ใส่ให้คือเก่าครับนี่ นะครับคือลูกค้าใส่ได้ไปแล้วนะครับผมใส่งานนี่ บ่ได้จมน้ำกุ่นก็แล้วกันนะครับผมนะครับหลังคาผมก็เปลี่ยนเป็นหลังคาใหญ่ให้นะครับผม นะครับ พอลูกค้าบางคนครับผม <laughs> นะครับจักสิเอาดีซ้ำไหนครับผมนะครับผมคิดว่าหาดีซ้ำเซลบิ๊กบ่มีแล้วล่ะครับ <laughs> นะครับก็บ่ได้ว่าจะของดีดอกนะครับแต่ว่าคือบางสิ่งบางอย่างนะครับผมสิ่งไหนที่จอห์นเดียร์มันขาดไปเซลบิ๊กก็นำมาเติมให้ลูกค้าครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับคืออย่างเช่นหลังคาเป็นหลังคาหน่อยนะครับเซลบิ๊กก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็เปลี่ยนให้เลยนะครับผมช่วงนี้นะครับ หรือว่าจะให้เซลบิ๊กขายแบบว่าขายเดิมๆเอาบ่นะครับ <laughs> นะครับผมคิดว่าผมเฮ็ดดีกว่าทุกเซลล์อยู่แล้วนะครับผมนะครับอันนี้บ่ได้ย่องเจ้าของดอกครับสำหรับท่านใดที่บ่มักกะอันนี้ก็ต้องขออภัยนำนะครับผมนะครับคือบางคนนะครับเพิ่นให้มานะครับด้ามตัวเพิ่นบ่ได้ให้แบบคือผมจังซี่เด้ครับบ่ได้เป็นชุดลงมาแนวนี้เด้ นะครับเพิ่นจะให้แต่หัวเกียร์เนี่ยนะครับก็เอิ้นว่าด้ามต่อคือกัน นะครับแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงนะครับมันต้องมีด้ามต่อสีดำนะครับผมมันต่างหาก แต่ว่าอันนี้บ่เห็นหุ่งนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเซลบิ๊กเราจะรีวิวอีกรอบนึงนะครับตอนไปส่งมอบลูกค้าก็แล้วกันนะครับไฟ LED เซลบิ๊กก็ติดให้ครับ ไฟหรี่นะครับปกติเป็นสีส้มเซลบิ๊กก็แต่งให้ครับผมให้มันงามๆไปเลยนะครับ บ่ต้องแพ้ค่ายอื่นไปเลยนะครับความงามเนี่ยนะครับหน้ากากเซลบิ๊กก็ใส่ให้ครับ คือจังฟันปลาใบมีดครับผมนะครับฟันใบมีดแผงใบมีดนี่เซลบิ๊กก็ใส่ให้ครับ นะครับสำหรับท่านไหนที่ซื้อรถในช่วงนี้นะครับผมก็ฟรีใบมีด ท่อไทเทให้นะครับใบมีดผมก็ฟรีให้ นะครับคือผมให้ลูกค้าเลือกเอาเลยนะครับระหว่างใบมีดนะครับกับเงินซอยดาวน์นะครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดให้ลูกค้าเต็มที่นะครับผมของแถมนี่ผมคิดว่าผมได้หลายกว่าหมู่ก็แล้วกันล่ะนะครับ พี่น้องลองไปเช็คเบิ่งก็ได้นะครับแต่ละเซลล์นะครับของแถมนี่ นะครับ มันก็สิมีอยู่พวกหนึ่งครับผมที่โลกสวยนะครับ โลกสวย อันนี้ใช้คำว่าโลกสวยเลยนะครับ นะครับ ได้ห้าอยากเอา 10 ครับ สำหรับบางคนได้ห้าอยากเอา 10 นะครับ คือผมก็เฮ็ดให้ลูกค้าเต็มที่อะครับผม ผมก็ซอยส่ำผมซอยได้นะครับ แต่มาขายในราคานะครับ 600,000 คือบางคนนี่เข้าใจว่าราคา 630,000 นี่นะครับผม เป็นราคาเงินผ่อน ผมถามนะครับลูกค้าครับ ถ้าจะมาขายราคานี้ครับผม เถ้าแก่บ่มีกำไรครับ เพิ่นสิขายไปเฮ็ดหยังนะครับผม นะครับ เว้านำคนมันเว้าเข้าใจยากครับผม ก็บอกว่า ที่นี่ก็บอกผมว่าผมเฮ็ดคลิปนะครับ ตั๋วนะครับ หลอกผู้เบิ่งนะครับผม ผมบ่ได้หลอกครับผม เจ้าเบิ่งคลิปบ่จบเองนะครับ นะครับ เซลบิ๊กพยายามใจเย็นที่สุดแล้วนะครับผม นะครับ พยายามใจเย็นที่สุดนะครับ คนเฮามันมีสิทธิ์ตอบโต้เข้าไปนะครับผม นะครับ นะครับ บ่มัก บ่ซื้อ บ่หา บ่ว่ากันนะครับผม มักท่านใด มักเซลท่านใดก็ซื้อนำเซลท่านนั้นนะครับผม นะครับ บ่ต้องซื้อกับเซลบิ๊กก็ได้นะครับ มักผู้ใดก็ซื้อกับคนนั้นนะครับ แต่ว่าออปชั่นเฮามันต่างกันนะครับ ออปชั่นเฮาต่างกัน มันก็คือว่าแหละครับ สำหรับคนที่บ่มักเฮานะครับ เขาก็บ่มักอะครับ แม่นสิแต่งดีปานใดเขาก็บ่มักนะครับ <laughs> นะครับ ก็บ่ว่ากันครับ สำหรับคนที่มักก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับที่คอยรับชมนะครับ และเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้เซลบิ๊กนะครับ ที่สู้ต่อไปนะครับผม นะครับ คือผมบ่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ นะครับ แม่นผมมื้อใดมื้อหนึ่งผมบ่ได้ขายรถแทรกเตอร์แล้วนะครับผม ผมก็บ่ได้เสียดายนะครับผม นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เดือดร้อนนะครับ ผมบอกเลย ผมบอกตรงๆเลยนะครับ ที่ผมอยู่ทุกมื้อนี้นะครับ ก็เฮ็ดเพื่อพี่น้องนี่แหละนะครับ เห็นบ่ อันไหนที่มันขาดหายไปจากจอห์นเดียร์นะครับ ที่ใดที่มันเป็นจุดบกพร่องนะครับ ใช้คำว่าจุดบกพร่องเลยนะครับ ผมก็พยายามนะครับ มาแต่งมาเติมให้ลูกค้านะครับ ให้แบบงามๆนะครับ มันก็ยังบ่ถืกตาครับผม สำหรับบางคนนะครับ อันนี้ก็บ่ว่ากันครับ มักรุ่นใดก็ซื้อรุ่นนั้น เซลบิ๊กเคยย้ำตลอดครับผมว่ามักยี่ห้อใดนะครับ ก็ซื้อยี่ห้อนั้นนะครับ มันบ่แม่นการบังคับครับผมนะครับ เงินมันเป็นเงินพี่น้องครับ เฮาสามารถสิไปซื้อสีส้ม สีฟ้า สีแดง สีเขียวนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับ อันนี้เซลบิ๊กนะครับ มาในฐานะเป็นฝ่ายขายผู้หนึ่งนะครับ ก็มีหน้าที่เข้ามาแนะนำให้ลูกค้านะครับ ได้รู้จักกับรถแทรกเตอร์นะครับ แต่ถามว่าสิให้เซลบิ๊กตอบว่ารุ่นใดมันดีบ่ดี ถามว่ารถแทรกเตอร์มันก็ดีทุกรุ่นแหละครับ มันก็ขึ้นอยู่กับใจเฮานะครับ มักรุ่นใดมากกว่านะครับ มักรุ่นใดก็ซื้อรุ่นนั้นครับพี่น้องนะครับ อย่าไปเชื่อ บ่ต้องจำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับใจเฮามากกว่านะครับผม นะครับ มักรุ่นไหนซื้อรุ่นนั้นครับ มันบ่แม่นการบังคับครับผม การซื้อรถแทรกเตอร์นะครับ เงินก็เงินเฮาครับ บ่มีไผสามารถบังคับเฮาได้ดอกนะครับ แต่ว่าเซลบิ๊กก็อยากระบายแล้วครับผม นะครับ อยากระบายนะครับ สำหรับท่านใดที่บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเซลบิ๊กก็ได้ครับ นะครับ มันบ่แม่นการบังคับครับผม ดีกว่าจะมาฮ้ายมาด่ากันนะครับผม นะครับ คนที่เขาลงคลิปไปเขาก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งได้รับชมนะครับ บ่แม่นว่าลงไปแล้วอยากให้มาด่ากันนะครับ มันบ่แม่นครับพี่น้องนะครับ คือผมบอกเลยนะครับผม ถ้าเป็นคนอื่น เขามีสิทธิ์เจ้าด่า เจ้าเว้าคำใดที่ไปแบบบ่ดีนะครับ เขาสามารถฟ้องเจ้าได้เด้นะครับ ซุมื้อนี้ พ.ร.บ.คอมมันแฮงนะครับผม สิคอมเมนต์หยังนะครับ คิดหยังสิคอมเมนต์หยังก็ลองพิจารณาดีๆนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังหลายนะครับ ผมก็รีวิวรถนี่แหละนะครับ ผมก็อยากระบายให้ FC ผมได้ยินนำคือกันนะครับ นะครับ ผมคิดว่าผมเฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับผมนะครับ สำหรับการที่ส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ คืออย่างเช่นหลังคาเซลบิ๊กเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ด้ามต่อผมก็ใส่ให้ใหม่นะครับ หน้ากากไฟสปอตไลท์นะครับ แหวนฮองนะครับ นี่เห็นบ่ นี่ผมก็ใส่ให้เด้ นะครับ นี่ แหวนฮองกันชน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะมาพร้อมกัน มื้อนี้มันมืดแล้ว มันแนมบ่เห็นดอกครับ นะครับ ผมคิดว่าผมเฮ็ดดีกว่าเซลอื่นแน่นอน อันนี้ผมกล้าเว้าเลยนะครับ แหวนฮองตัวนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่ใส่หน้ากากนาซาอยู่จะฮู้ดีครับ เวลาหมุนต้องหมุนทุกตัวแม่นบ่ครับ นี่แม่นบ่ นะครับ ต้องขันข้างบน ขันข้างล่าง แม่นบ่ล่ะนะครับ เวลาเฮายกขึ้นครับ มันสิมักหะ ตัวนี้สิมักหะนำฝากระโปรงนะครับ หะแน่นอนนะครับ ผู้ใดมาเถียงก็ตามนะครับ หะแน่นอน แต่ว่าเซลบิ๊กนะครับ ฮองแหวนให้ลูกค้านะครับ นี่ ใส่แหวนสองตัวนี้เข้าไปครับผมนะครับ ทาจาระบีหน่อยหนึ่งนะครับ เวลาเปิดครับผม ขันแต่ข้างล่างก็พอนะครับ ต่อไปขันแต่ข้างล่างก็พอนะครับ ข้างบนบ่ต้องขันครับ บ่ต้องขันนะครับ เวลาเฮายกขึ้นปุ๊บ มันสิขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ มันสิบ่ติดฝากระโปรงเฮานะครับ อันนี้เซลบิ๊กเคยเฮ็ดให้ลูกค้าครับ ผู้ใดที่เป็นลูกค้าเซลบิ๊กอยู่จะรู้ดีดอกครับ นะครับ ส่วนมากพวกที่บ่ค่อยรู้นะครับ ส่วนมากบ่แม่นลูกค้าเซลบิ๊กดอกนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ลางคนนะครับเพิ่นซื้อรถนำคนอื่นนะครับ เพิ่นก็ยังมักเซลบิ๊กอยู่ อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับกำลังแรงใจนะครับผมนะครับ ก็โทรมาสอบถามสอบหยังได้ครับผมนะครับ เซลบิ๊กเป็นกันเองนะครับผมนะครับ สอบถามพูดคุยได้นะครับ สำหรับผานท่านใดที่ได้รถไปนะครับ ที่บ่แม่นลูกค้าเซลบิ๊กนะครับ ได้ผานนะครับ แล้วตั้งผานบ่เป็นนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ปรึกษาเซลบิ๊กได้นะครับผมนะครับ อันนี้บ่ได้ว่ากันนะครับผมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ปรึกษานะครับ ปัญหาเรื่องรถจั่งซี้นะครับ ก็ได้นะครับ เซลบิ๊กบ่ได้ว่าเลยนะครับ นะครับ เซลบิ๊กคือว่าผมเป็นเซลแบบเป็นกันเองนะครับ ผมบ่ได้ถือตัวพร้อมนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ส่งมอบเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ส่งมอบคันนี้นะครับผมนะครับ วันที่ 17 ก็ส่งอีกคันหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ประกอบไว้อีกประมาณอีกห้าคันนะครับผมนะครับ เป็นเงินสดนะครับ เป็นเงินสดนี่ประมาณสามคันนะครับ อีกสองคันนี่เป็นเงินดาวน์นะครับผมนะครับ เว้าถึงเรื่องเงินดาวน์นะครับ เมื่อคืนเจอข้อความหนึ่งนะครับผมนะครับ ว่าเอะอะก็ขายแต่เงินสดนะครับ มันบ่แม่นจั่งซั้นครับนะครับ ลูกค้าครับ คือหลายคนนะครับ ผู้เพิ่นที่แบบว่าเขามีเงินอยู่แล้วนะครับ เพิ่นต้องการซื้อสดนะครับ เพราะว่ามันได้เปรียบนะครับ คือเซลบิ๊กอะขายได้ทุกอย่างแหละครับ เจ้าสิดาวน์จักเปอร์เซ็นต์ก็ตามครับผม เซลบิ๊กขายได้เบิดแหละนะครับ เพราะว่าหยังครับ เขาจ้างผมมาขายรถอยู่แล้วนะครับผม เขาจ้างผมมาขายรถอยู่แล้วนะครับ ผมมีหน้าที่ขายครับ ลูกค้าจะเอาจักเปอร์เซ็นต์จักอิหยังผมก็ขายได้เบิดนั่นแหละนะครับผม ผมมีหน้าที่ขายเนาะนะครับ แต่ว่า เงินสดเนี่ยคือมันได้เปรียบนะครับ เซลบิ๊กก็เลยเสนอแบบโปรโมชั่นดีๆไปให้กับลูกค้าที่เพิ่นซื้อสด คือเงินสดนี่ได้เปรียบแน่นอนนะครับ ได้เปรียบแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเงินก้อนที่ว่าก็ค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันก็คุ้มค่าแหละครับ เพราะว่าหนึ่งอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ตัวรถที่ใหญ่นะครับ แรงกำลังแรงม้าก็หลายนะครับผม เอ้า บ่ขอเว้าหลายครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปส่งรถ ไปส่งมอบรถนะครับ 5040D นะครับ 40 แรงม้านะครับ พร้อมกันกับเซลบิ๊กมื้ออื่นนะครับผมนะครับ คันนี้ส่งบ่ไกลครับ ส่งอยู่ที่อำเภอภูกระดึงครับผมนะครับ ภูกระดึงนะครับ ใกล้ๆเซลบิ๊กนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน หากท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ บ่ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่นะครับผมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเซลบิ๊กเอ็มเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ ติดต่อได้ที่ครับ 080 นะครับ 282 9258 นะครับ แอดไลน์ผมตามเบอร์โทรได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้ลิงก์ให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับ สำหรับท่านใดคือเก่าครับผม สำหรับท่านใดที่บ่มักนะครับ ก็บ่ต้องเบิ่งนะครับ บ่ต้องเบิ่งนะครับ เลื่อนผ่านได้เลย หรือก็คันมันอันนี้บ่ได้อีหลีก็บ่ต้องเล่นยูทูบครับ <laughs> ลบออกเลยนะครับผมนะครับ ดีกว่าเบิ่งแล้วก็สิมาฮ้ายกันนะครับผมนะครับ มันบ่ดีดอกนะครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับ บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งนะครับ บ่ได้ว่ากันนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ